Before anything.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งคือเก่าคือเดิม มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งสวยๆงามๆมื้อนี้จอดรถนอน หนีกันเลยวิวงามงามพี่น้อง
Lite med
เฮ้ยเห็นบ่ งามบ่พี่น้อง วิวสวยๆจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ บ่ได้กินข้าวให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายแต่วิวบรรยากาศให้เบิ่ง เก็บภาพสวยๆให้เบิ่ง อันนี้เป็น แคมปิ้งนอนพี่น้องเป็นเฮียนคนมาเซานอนยามเขามาเที่ยว อันนี้รถแคมปิ้ง พากันมาเที่ยว ทางเหนือของนอร์เวย์ คำใส่นอนหันพี่น้องหม้องใดวิวงามนอนหม้องหัน ยามบรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้ดีใจอากาศดี ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ระหว่างย่างก็เบิ่ง บรรยากาศ รอบๆเอาเด้อพี่น้อง งามอีหลี คนย่างออกกำลังกาย ประเทศนอร์เวย์บ่มีหยังดอกพี่น้องก็จั่งซี้ล่ะ พักร้อนก็หาเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้เฮ็ดงานเมื่อยแล้ว พักร้อนสามอาทิตย์ เมืองไทยก็บ่ได้กลับเดะ ก็เลยพากันมาเที่ยวนี่แทน จักปีหน้าสิได้กลับบ่ คันมันโรคบ่เซา ย่างไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะเที่ยงเที่ย งามกว่านี้ คนก็ย่างออกกำลังกาย มันบ่มีไม้กันสั่นนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลยสิวิน <laughs> หมุนไปหมุนมาอยู่เลย นี่ฝั่งนี้ก็มีรถแคมปิ้งหลายอยู่เลยพี่น้อง งาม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 บ่พี่น้องงามบ่ เป็ดลอยน้ำพี่น้อง พูนก็เป็นเฮียนคนนี่พี่น้อง ทางเหนือเขา หนาวกว่าหนาวแห้งนี่พี่น้อง บ่มี มือฮ้อน snow นี่ สามเมตรขึ้นไปมั้ง ยามหนาว ยาม snow มา อยู่ยากอยู่ลำบาก โอ้ยพี่น้อง สวยๆงามๆ นักมองยาก อุ้ย มือบัง มันบ่มีไม้กันสั่นพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง มันมีอย่างหรอกเด้อพี่น้อง เก็บแตะวิวบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อดอก อ่างพี่อ่างน้อง บ่มี บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือบ้านเฮาดิพี่น้อง <laughs> แต่บรรยากาศภูเขาหิน อยู่ประเทศนอร์เวย์บ้านเขามีแต่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีแต่หินมีแต่ภูเขาเฮ็ดเรือนนำข้างภูเขาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้นั่นก็เฮียน หาหกหลังยมนงยมนงมีหาหกหลังยมนงยมนง <laughs> มีหาหกหลัง เปิดเขาพายเรือเล่นพี่น้อง ล่องเรือหารัก เบาไปเนาะพี่น้อง บ่ได้เว้าหลายเลยพี่น้องบ่มีแนวสิเว้า ถ่ายแต่วิวให้เบิ่งซื่อๆ เก็บแต่บรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆจ้า บ่เว้าหลายยายห่าง ทางเหนือเขามีอาชีพ ตกปลาแล้วพี่น้องอาชีพหาปลาขาย แต่ว่าเขาได้เงินหลายหลาย เงินเดือนเขาก็หลายก็อยู่ทาง พวกหนูอยู่สิอยู่ทางมิกนอริเก อยู่ทางภาคกลางของประเทศนอร์เวย์พี่น้อง มันสิบ่อากาศสิบ่หนาวคือจั่งซี้ บ่หนาวคือทางเหนือแล้วก็บ่มี snow หลายบ่มีหิมะหลายคือทางเหนือ ทางเหนือนี่คันมีหิมะนี่โอ้ยพี่น้องใช้ชีวิตลำบากยามมืดก็มืด มืดโดน หนาวก็หนาว พวกน่ะเป็ดมันลอยน้ำพี่น้อง นกเป็ดคันแม่นบ้านเฮานี่บ่เหลือ บ่เหลือเป็นเป็ด เอาละพี่น้องแค่นี้ละ ก็สิอำลาพาจากแต่เพียงแค่นี้ได้อพี่น้องเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนอนหลับก็ให้ได้เงินเงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านเด้อพี่น้อง พ้อกันหน้าคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ